นี่มาดูรูปนี้กันดีกว่า เออ
อ๋อ
ใครเอ่ย
ดิฉันก่อนเลยเหรอคะ
ใครเอ่
ดิฉันคืออีเด็กผมแกะนั่นแหละค่ะ
ย ค่ะทำอะไรอ่ะนี่ไปทำอะไรมา
ดำๆอ่ะ นั่นเป็นการออกทีวีครั้งแรกของหนูค่ะ ไปเต้น ตาอินกับตานา
นะ
หาเบาเอามากินกัน
เหรอ อันนี้อันนี้ตอนกี่ขวบนะ
เอ่อ อนุบาลสอง
อนุบาลสองนี่
อนุบาลอนุบาลสอง
อนุบาลสอง
โตขึ้นมาจากชีก็ยังมีการแสดงจ้ะ
การแสดงตอนนั้นป ห้า
เหรอ อันนี้ไปเล่นที่ไหนอะคะ
ที่โรงเรียน
และที่โรงเรียนระบำขันอะไรเนี่ย
ระบำคัน
อาบน้ำอาบน้ำเออชุดอาบน้ำเขา
โตมานิดนึงละตอนนี้ชั้นอะไรอะ
ป ห้า นั่นแหละ
ปห้า
โต๊ะคารมอะไร
ปหก
สมัครสมัครประธาน
อย่างเงี้ยเหรอ
ประธาน
นักเรียน
อ๋
นักเรียน
เธอเริ่มโก่งคอตั้งแต่
อ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เลยนะ มันมีแววมาเลยสุดท้ายชีก็มีดนตรีในหัวใจ
เออ ใช่
เฮ้ยเล่นกีตาร์เจ๊
กีตาร์คลาสสิกกีตาร์คลาสสิก
กีตาร์คลาสสิกด้วยนะ
เออตอนก่อนเอนทราน
ก่อนเอนทราน
เล่นอยู่นานไหมอะแม่
ใช่ ก็ประมาณสองสามปีอะค่ะ
เห็นว่าเป็นเด็กกิจกรรมแบบนี้แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่แม่เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเขาอยากเป็นนักร้องใช่ไหม
เหรอ
ใช่ปะล่ะ
เออแต่ก็มีแววนี่ไง
โอ้
เหรอ
บ้า
เหรอ
ธรรมดาแม่ทุกคนจะถามลูกใช่ไหมว่า
ฮะ
อยากเป็นอะไรแม่อยากเป็นนักร้องที่โด่งดัง ก็ไปออกเทปรายการใครบอกออก
ใครบอกให้ออกเทปไง
เออไม่ใช่
อยากบอกให้ออกเทป
อยากบอกให้ออกเทป
อยากบอก ให้ออก
คืออยากรู้ว่าตอนเด็กๆเขาชอบร้องเพลงอะไรล่ะคะคุณแม่คะ
ร้องเหมือนกับที่ครูก็สอนตามโรงเรียนน่ะ
เห็นบอกเขามีไอดอลด้วยไม่ใช่เหรอ
มีไอดอล
โด
แม่รู้เหรอไอดอลคืออะไร
ก็คุณผุษชา
อ๋อ
โอ
อ๋อเพราะคุณผุษชาเนี่ยเขาก็ร้อง
้
หวาน
เพลง
เออหวานหวานในแต่เพ้อ
ได้แต่เพ้อไป
เนี่ยเพลงนี้เขาชอบเลยเขาเขียนหนังสือด้วยเขาบอกคนนี้เก่งมากร้องเพลง
ไป ดังมาก
ไม่ใช่พี่ตุ้มเขาเป็นพิธีกร
ก็ได้เป็นพิธีกรด้วยอ่าพิธีกรด้วยเขาอยากเป็นอย่างนี้
พิธีกรด้วย อืม แล้วได้เป็นเลยเนาะ
จ้ะ
นะ
ยกเป็นเรื่องร้องเพลงนะ
อ่ะ
<laughs> ฮะ
มาถึงคุณแม่มาบ้าง ได้ข่าวว่าคุณแม่มวลเนี่ยประคบประงมมาก
เดี๋ยวนะพี่มีรูปอย่างนี้ตั้งแต่ตอนเด็กเลยเหรอ
กระแดะไหม
กี่ขวบอะกี่ขวบอะ
กี่ขวบอะแม่ตอนนั้นอะ
สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบแล้วเหรอ
แล้วสี่ขวบก็ชัดเจนเลยเหรอพี่
โอ้ทำไม
มี
ม้า
สี่ขวบ
อะไรไหมอ่ะเออตอนนั้นน่ะอยู่อัมพวา
เออ เออ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยบ้านดิฉันเนี่ยเป็นร้านเสริมสวย และข้างบ้านเป็นร้านตัดเสื้อเนาะก็มีชุดแบบตัดชุดเด็กนี้ใช่ไหม
เออ
เออฉันก็อีเนี่ยแรงดีจริงเลยก็แอบเอามานุ่งใส่อย่างนี้อย่าทำเงี้ยกระแดกกระแดกเงี้ย
เออ เออเออ
แล้วผู้พอผู้ใหญ่ก็เห็นก็บอกไอ้น่ารัก
เออ
จับแต่งเลยแล้วข้างๆเถอะไปก็เป็นร้านแบบว่า
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ๋อก็เลยถ่ายรูปรูปนี้มา
อืม
เออ
เลย
นี่อ่ะโตขึ้นมาหน่อย
ไป เป็นนางมโนราเขาเรียกว่านางนางนกกินรี
นางมโนรา อืม
ตอนที่พี่พี่เรียนนาฏศิลป์
เออ ที่เรียนนาฏศิลป์
ตอนเด็กๆเป็นยังไงพี่ม้าเป็นไงดื้อไหมคะแม่
ไม่ดื้อค่ะว่าง่าย
ไม่ดื้อ
เลี้ยงง่าย
อ๋อแล้วโตขึ้นมาดื้อไหมคะ
ค่ะค่ะ เอาไม่อยู่
ว้าย เข้าใจตอบนะ
ตอนไหนตอนไหน
เรียนคริสเตียนแล้วค่ะ
มัธยม
อ่า วิ่งตามหาตับแลบเลย
เอาแล้วหนีไปไหนอะหนีไปไหนคะ
แม่ คือถึงเวลาเคยกลับโรงเรียนเลิก เอ๊ะห้าก็ไม่กลับหกไม่กลับตายแล้ว
เออ
อยู่ไม่ไหวต้องไปแล้ว ไปสอบถามตามเพื่อนเพื่อนว่าคงจะอยู่บ้านหมอในคลองอะไรนะบางขุนนนท์นั่นแหละ
เออ
อยู่กับลูกหมอ ตก
ไปอยู่กับลูกหมอ
ติดเพื่อน
ไปไปชุมนุมกันเพื่อนๆนะฮะ
ติดเพื่อน
เพื่อนสาวหรือเพื่อนชายคะ
โหเนี่ยกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแบบนี้เลย
แต่แว่แต่ แว่แว่กันมาสุดฤทธิ์
นี่รู้ป่าวว่าจริงๆชมพู่อ่ะเกือบไม่ได้ชื่อชมพู่
ว่า ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชมพูนุช
ชมพูนุช
ชมพูนุช
ไม่ตอนแรกนางจะตั้งชื่อว่าเด็กหญิงชมพูเพราะว่าเกิดมาเป็นตัวเป็นสีชมพู
เป็นสีชมพู
อ๋อชมพู่
แล้วนางเขาคงฟังผิดมั้ง
อ่า
เออ
ก็เลยเป็นชมพู่
อ๋อก็เติมไม่เอกให้
นี่ก็เออดีเหมือนกัน
อืม
วันไปแจ้งเกิดที่อำเภอนะคุณ
ค่ะ ฮะ
เออ
พนักงานเขตเขามีหนังสือมาให้เลือกเลย
อ๋อแม่เลือกตรงหน้าเลยเหรอ
ฮะอ๋อเหรอเลือกอย่างนั้นเลยเหรอ
เลือกอย่างนั้นเลยอารยามีคำแปลด้วยว่าเป็นผู้
ผู้เจริญ
ผู้เจริญอะไรอย่างเงี้ยมีคำ
อืม
เออ
แปลด้วยเออเอาอันนี้แหละก็ได้
เออ
เออ
ชื่ออารยา
เออเออดีเนาะดีเนาะอ่ะดูรูปเธอวัยเด็ก
เออ อ่ะดูลูก
อ่าดูรูปวัยเด็ก
นี่เด็กมากอ่ะยังไม่มีผมเลยอ่ะเธออ่ะผม
อืม
ประมาณประมาณแปดเจ็ด
ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เออ
เดือน
และต่อไปอ่าโตขึ้นมานิดนึง
อันนี้ก็ใกล้ๆจะขวบนี่แหละประมาณขวบหรือ
อืม ค่ะ คง
อืม
ไม่ขวบดี
น่ารักน่าดูเลยนะตอนตรงเนี้ยนะ
นี่โตแล
อันนี้วัยรุ่นแล้ววัย
้ว
วัยรุ่นแล้ว
รุ่น
เออ
อันนี้รู้สึกว่าไปนครพนมนะต่อนนั้นอะ
ใช เขา อยากไปนครพนมก็เลยพาไป
นี่นอนเล่นกัน
นอนเล่นเป็นทัวร์แบบว่ากินส้มตำ
ทุก แบบ
อื
ทัวร์แบบว่า
ม
เห็นบอกว่าเวลาแบบว่าอยู่จริงๆชมพู่ติดแม่อย่างงี้
อยู่บ้าน
หรือแล้วแล้วหลังๆแม่ติดชมพู่
เมื่อก่อนก็ติด ตอนนี้เริ่มติดลูกคือไม่มีคุณพ่อแล้วก็เริ่มติดลูกแล้วไม่รู้จะไปติด
เอาแม่
อ๋อ
ใคร
ก็เดี๋ยวนี้ก็คือจะพยายามแบบว่าจัดสรรเวลาให้ได้มากที่สุดถ้าตอนไหนที่แบบว่ามีวันหยุดมีอะไรอย่างงี้ปุ๊บก็จะแบบว่าเออพยายามแบบว่าเออพานางแบบว่าให้นางแบบว่า
อืม ไปช้อปปิ้งไปกินข้าว
สังเวยความสุขเต็มที่อะไรเงี้ย
อืม
เออเออ
เพราะว่า คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกตั้งแต่ช่วงที่คุณพ่อยังอยู่เนี่ยก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่า เราอะพร้อมที่จะให้เขาได้ทุกอย่างและอยากเขาอยากจะได้อะไรเนี่ยเราดลบันดาลให้ได้หมดเลยแต่ว่า
เออเออเออ เออ
สิ่งที่เขาไม่มีคือเขาไม่มีอิสรภาพเพราะว่า
อ๋อ
เขาอยู่ตรงนั้นกับพ่อใช่ไหม
อืมเขา
ต้องคอยดูแล
พอมา
ต้องดูแล
อ่าต้องดูแลใช่เพราะฉะนั้นก็
ปรนนิบัติ
อืม
พอวันนี้ไม่มีแล้วก็อะไรที่ตั้งใจว่าอยากให้เขาได้ก็
จัดการทันที
เต็มที่
จัดให้เต็มที่เงี้ย
เออเห็นไหมแม่แม่ต้องทำอย่างแม่ชมพู่ฉันนะก็บอกแม่ซื้อดิดีนี่นี่เฮ้ยไม่เอาเปลืองเงินนี่ลูกดูนี่
อืม
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่หรอก
นั่น เออ
นั่นเหรอ
บางอย่างมันก็แพงแต่ลูกก็ไม่เคยบอกว่าซื้อมาเท่าไหร่อะไรยังไง
เออเนาะเออ เออ เห็นไหมเราก็อยากให้แม่เราสวยนะ
ก็ปิด
คือการที่แม่แม่รับอะเราแบบว่าเราชื่นใจไงเหมือนกับว่า
เรามีความสุข
เออเหมือนเราได้เปิดโอกาสให้เราได้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
อืม
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละคุณแม่
ใช่ ใช
โอ้แม่รัก่นะ
อื
เออ
ม
ตายละ
จริง
ต้องอุดหูแม่ฉันไว้ เดี๋ยวจะมาแบบเอานู่นเอานี่บ้าง
อ๋อเธอให้อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องขอ
นาน
เออเออ
เออแม่วารีชีวิตการเป็นแม่ของซุปตาอย่างชมพู่อย่างเงี้ยลำบากใจไหมอย่างสมมุติว่าเวลาเราไปไหนมาไหนแล้วมีคนมาเมาลูกเราโดยที่เขาไม่รู้ว่าว่าเราเนี่ยเป็นแม่มีไหมเคยมี
มไม่ลำบากค่ะ ก็จะเก็บข้อมูล เพราะเรารู้ไงคะว่า เป็นคนของประชาชนเนี่ย
เออ
มันคงจะทำให้ทุกคนชอบมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
อืมคือเราเป็นแม่เรารู้ว่าลูกเราเป็นยังไง
เออ
เออแล้วก็ไม่มี
เออ
ไม่ลำบาก
แบบว่ามาต่อปากต่อคำว่า
จำได้ตอนที่ยังอยู่สัมมากรอะมีคนเมาให้เขาฟังว่าลูกอะแต่งตัวเหมือนคนบ้า
ไม่
<laughs> แล้วไง
เฮ้ย
มาก็มาเล่าให้ฟัง
แล้วไงแม่ก็เฉยเฉย
เออ แม่มาบอกเหรอแม่มาบอกนี่เขาเมาเธออ่ะอย่างเงี้ยเหรอเขาเมาเมาลูกอ่ะ
ก็เฉยๆเฉยๆแต่ใช่ ก็แต่งตัวเยอะเหมือนคนบ้าอะไรเงี้ย
เออ
ชมพู่เนี่ยนะเขามีมีแววไหมแม่ว่าเขาจะมามาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยว่าเขาจะมาเป็นซุปตา
เมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดว่ามีแววนะ แต่ตอนเนี้ยคิด คิดย้อนกลับไปนะเออ
เออเออ
มี
มันมีใช่ไหม
มี
เขาทำอะไร
มัน
ก็
บ้างคะ
มีอะไรอ่ะ
เช่น เวลาเราห้าม ท ห ไม่ให้ทำโน่นทำนี่ เราก็แอบทำ ก็โดนทำโทษ
เหรอ
อืม
เออ ทำโทษด้วยก้านมะยม
เอาเหรอ
อ๋อโดย
ทำไมส่วนมากไง
ไอ้มันจะมีก้านมะยมแล้วมันก็จะมีไอ้ไม้กวาดไอ้ที่มันยาวๆสีน้ำตาลอะ
ไม้มะพร้าวไง
ทาง
ไม้
ทาง
มะพร้าว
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 นั่นน่ะ
เออที่ดึงออก
ไง
ก็จะเด็ดมาอันนึงอะ
มาเออ
เออ
อืมอันนั้นนะชิปเลยนะแบบ
อืม
เออ
แสบอะ
ชิปชิปเลยอ่ะ
แล้วชีก็จะร้องจะเป็นจะตาย
เออ อ๋อ
เออ
ร้อง
acting เหรอเธอร้อง acting เหรอ
ร้องเยอะมากเลยนะ เราก็ไม่สนใจ ใช่ไหม เพราะเราทำโทษแล้วเราจะไปโอ๋ก็ไม่ได้ ใช่เปล่า
เออเออ
อ่า
แล้วมันร้องจนมันเหนื่อยอะ มันก็จะตาย ใช่เปล่า
เออ
โอ้ แม่เหนื่อยมากแล้ว เหนื่อยมาก หนูจะตายแล้วแม่ หนูจะตายแล้ว
โอ้อ๋อนาง acting แต่เด็ก
และ เออ แล้วเราก็ถามว่า "เอ๊ะ จะทำยังไงอะลูก แล้วจะให้แม่ทำยังไง"
เออ
แม่ต้องโอ๋หนูนะ อะไร
<laughs>
เราต้องโอ๋หนู ถ้าแม่ไม่โอ๋นะ หนู หนูร้องหยุดไม่ได้หนู
เอ
อ๋
หยุดร้องไม่ได้
อ
อ
นี่เราแวว
ก็ต้องโอ๋
ไม่หรอก
โอ๋
อ๋อดราม่าแต่เด็ก
แววแวว
มันเสียฟอร์ม
<laughs>
พอโอ๋
ไม่งั้นคือคือใส่เต็มร้องไปเต็มแล้วอยู่ดีจะให้มาอึ๊บไม่ได้
ใช่ ถูก
หา landing ก่อน
ถูกต้อง
อ๋อ
เออ
Cabin crew prepare for landing
เออเออเออ
เออเด็ด
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตไม่ได้เคยมีการซัพพง support ว่าจะต้องแบบมาร้องรำทำเพลงหรือแบบอะไรเงี้ยคือไม่มีประวัติไม่มี background อะไรตรงนี้เลย
ไม่มี
เหรอ
จำได้ตอนเด็กๆอ่ะแฟนตายุวทูตอ่ะที่เล่าให้ฟังอ่ะ
เออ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 
อ่าอืม
ก็แบบว่าจูงกันไปแม่แม่อยากประกวดอันนี้
อ๋ออ๋อ
เออเหรอ
อยากประกวดแฟนตายุวทูต
เธอบอกแม่เลยว่าเธออยากเป็น
แม่บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
เออ
ไม่มีความสามารถลูก
เออใช่เขาต้องมีแสดงความสามารถ
ใช่แม่บอกว่าเราไม่มีความอยากมัน
ใช่ใช่
เออแล้วเธอทำไงอ่ะ
เขาบอกว่าหนูจะไปประกวดหนูต้องมีความสามารถเหรอ
เพราะว่าเราไม่เคยให้ลูกเรียนพิเศษ ไม่ให้เรียนรำ ไม่ได้เฮียน ไม่เรียนอะไรเลย
ไม่มีอะไรไง
ไม่มีความสามารถเลยเลย
ไม่มีทักษะทางนั้นเลย
ไม่มีทักษะเลย
ไม่มีอะไรเลย
เป็นซุปตาร์นี่ก็เป็นด้วยการบังเอิญ
ยังไงคะแม่
เราไปซื้อกระดุมสำเพ็ง แม่เป็นช่างซื้อ เป็นช่างเสื้อ
คุณแม่ไม่ใช่ตัดเสื้อ
เออ
อืมอืมอืม
เออ
ไปเดินสำเพ็ง
เดินสำเพ็งไปหาซื้อไอ้ผ้าซื้อกระดุม
เออ
แล้วมันก็มีแมวมอง
เออเออเออ
โมเดลลิ่งอะไรเงี้ย
โมเดลลิ่ง
อ่า
ตอนแรกเขาเรียกไปถ่ายรูปก่อนที่โมเดลลิ่งก็แอบพ่อไปตอนนั้นพ่อไม่ชอบแอบไปเสร็จปุ๊บ
เออ
เอ่อก็ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บสักวันหนึ่งไม่กี่วันเขาก็โทรมาเขาบอกว่าเนี่ยพี่เอารูปเอาประวัติเนี่ยไปสมัครสมัครให้เดินเรียบร้อยแล้วนะ
เออ
อืม
วันนี้วันนี้มาที่นี่แล้วก็ไปประกวดเลย
ก็ไป
อ๋อ
ไปประกวดเวทีแรกคือ Miss Motor Show
อ๋อ
อ๋อ
ก็ได้ได้ที่สอง
ได้รองอันดับหนึ่ง
อ๋
อ๋
อืม
อ
นั่นแหละค่ะ
อ ดวงมันจะมาทางนี้นะชีวิต
ถูกถูก
อืม